อยากจะพูดกับเด็กๆนะ ให้เด็กๆทั้งหลายนี่ได้ฟังได้เข้าใจจริงๆเลยว่ามันเป็นเรื่องของอจินไตยเป็นเรื่องของสิ่งที่คิดเอาเองไม่ได้ ว่าเราทำไมมันถึงเข้ามาอยู่ในนี้ ได้เข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องพลัดพลัดพลูผลู ผีจับยัดเข้ามามันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของสัจจะ เป็นเรื่องของความจริงที่เราได้มาอยู่ในนี้ ซึ่งเป็นแดนอันสุดสุดยอดแดนศิวิไลสุดยอด เป็นแดนอาริยะจริงๆ เพราะฉะนั้นจงรู้ตัวเถิดว่ามันจะทุกข์ยังไง ก็ต้องศึกษากันเอาดีๆ พยายามทนให้ได้ พยายามรู้ให้ได้ว่า โอ้โหอันนี้มันไม่ใช่เรื่องสามัญคนอีกในประเทศไทยหกสิบเจ็ดสิบล้านคน หกสิบเรื่องเจ็ดสิบล้านคนมีพวกเราอยู่กระจอมเดียวเนี่ยหยิบมือเท่านี้เอง ที่ได้มีโอกาสเข้ามาในนี้ มาอยู่อย่างเงี้ย มาได้อบรมได้ฝึกฝนได้ศึกษา ซึ่งไม่ใช่เรื่องฟลุกฟลุกไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นไม่ใช่เรื่อง ก็ไม่รู้จะว่าไงผีจับยัดเข้ามาไม่ใช่ เป็นเรื่องบารมีของพวกเราเองจริงๆ ถ้าไม่มีบารมีจริงๆมันไม่ได้มาอยู่หรอก ไม่ได้มาอยู่จริงๆซึ่งเป็นเรื่องเรื่องที่ มันต้องเกิดต้องเป็นอย่างนี้ของพวกเรา วิบากของพวกเรามีอย่างนี้ เรียกว่าเราเกิดมาเป็นอย่างนี้เราจะต้องเป็นอย่างนี้ นะ เกิดมาเป็นอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้มันจึงมามามาเป็นอย่างนี้ได้ เพราะอาตมาจึงไม่ได้เป็นเรื่องยากมันจะเป็นเรื่องลำบากอะไรมากมายนักที่จะสอนพวกเรา เพราะพวกเรานั้นเป็นคนที่สัจจะคัดสรรแล้ว สัจจะคัดสรรแล้วให้เข้ามา อาตมาไม่ต้องไปที่ใด โอ้โห ต้องสมัครต้องคัดเลือกสอบไล่เข้ามาไม่ต้องมากมายเพราะเราก็สอบพอเป็นพิธี นะ มาสอบเข้าที่นี่นะ เด็กมาสอบเข้าที่นี่สมมุติว่ามาสมัครปีนี้ร้อยคน จะตกอย่างเก่งก็ไม่เกินห้าคน ยากนะไม่ใช่ง่ายนะ ตกอย่างเก่งก็ไม่เกินห้าคน ถ้าอย่างนั้นก็ยังวนเวียนขอมาอีกยังถ้าผมว่าชอบจริงๆก็ได้มาอยู่จริงๆ นะถ้าผู้ที่มีปฏิภาณปัญญารู้ตัวเองเลยว่าโอ้อยากจะมาอยู่ที่นี่ อยากจะมาเรียนที่นี่อยากศึกษาที่นี่คนนั้นมีบารมี ยังไงยังไงก็ได้อยู่ ภาคเพียรเข้ามาอยู่เถอะได้อยู่ นะ ถ้าเพราะว่าจิตของเราไม่อยากอยู่นะ ถูกบังคับอยู่อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ไป ถูกพ่อแม่บังคับ หรือถูกอำนาจของผู้ใหญ่ใครก็แล้วแต่มาบังคับมันมาอยู่เนี่ย โอ้โหนับวันนับเดือนนับปีอยากจะออกอยากจะออกอยากจะออก แต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะออกอะไรหรอกมันก็ธรรมดาอยู่ได้ นั่นมีบารมีแล้ว คนที่ไม่มีบารมีก็เห็นใจนะอาตมาก็เห็นใจว่าโอ้อย่าอยู่เลยเพราะว่ามันทนทรมาน ทุกข์เรื่องทรมานลำบากอยู่ยังยากอยู่ยังลำบาก มันไม่เป็นฌานเลย มันไม่มีพลัง ไฟพลังอุณหธาตุที่จะ ทำให้เรา กิเลสไม่รบกวนจนเกินจนทรมานเดือดร้อนเท่าไหร่ เพราะเป็นคนมีฌานในตัว นี่คือฌานของพระพุทธเจ้า ฌานไม่ใช่ไปนั่งสะกดจิตเอา ไม่ใช่เลย อาตมาก็ อธิบายยากนะเพราะมันเป็นอจินไตยฌานวิสัย ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นพลังงานของปัญญาชนิดประเสริฐ ฌานเนี่ย เป็นพลังงานระดับ ปัญญาประเสริฐ เพราะคนจะรู้จักเรื่องฌานของพระพุทธเจ้าที่เป็นฌานวิสัยของพุทธเนี่ย ยิ่งไปหาในพระป่าไปหาในพระสายนั่งหลับตานั้นอย่าไปหาเลย ไม่ไม่ไม่มีวันไม่มีหวัง ที่จะเจอแล้ว ขนาดมีอยู่ที่เนี่ยยายชาวโศกนี่เขามาว่า ฌานอะไรว่ามันดุกดิกมันดิ้นมันไม่หยุดมันไม่อะไรเลย นี่แหละ คนที่ ยิ่งมีฌานเนี่ยยิ่งแคล่วคล่องทางกายกายปาคุญญตา ยิ่งแคล่วคล่องทางจิต จิตตปาคุญญตา ฌาน เห็นไหมมันตรงกันข้ามเหมือนกับที่เขาเข้าใจเลย
ครับ
คนละทิศคนละทางคนละ ฝั่งเลย นะ เพราะคนที่เป็นยอดของพญาครุฑแล้วเนี่ย จะมี ปทัปปรมะเป็นตัวตั้ง คือเป็นผู้ที่รู้จักพระพุทธมนต์พจน์มาก กล่าวมากทรงจำไว้ได้มากบอกสอนผู้อื่นอยู่มากแต่ตัวเองไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยในชาตินั้น อย่าว่าแต่บรรลุเลยสังโยชน์ข้อแรกกายนี่ก็ยังยาก ยิ่งไปเป็นคำว่าบุญ เป็นคำว่าฌานเป็นคำว่าสมาธินั้น ยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเมินเสียเถิด ที่เขาจะเข้าใจที่เขาจะรู้ได้จริงๆนี่คือ เรื่องของปัทภปรมาบุคคลมีมากมายเยอะแยะ จมอยู่ในเถรสมาคมอยู่นั่นน่ะ ออกมาจากกองลาภ กองยศ กองสรรเสริญ กองโลกียสุข เขาออกมาไม่ได้หรอก ถ้าเขามีปัญญาเขาไม่อยู่เราก็ต้องออกมาเฮ้ย ไปอยู่ได้ยังไงก็ไอ้พวกกอง อเวจีพวกนี้ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขนี่มันอันตรายนะแสบเผ็ดของพระขีณาสพนะ อยู่ด้วยไม่ได้หรอกเขาจะไม่อยู่เลย แต่เขาอยู่นั่นน่ะ ไม่ใช่เขาจะจำนนแต่เพราะเขายังโง่ เขายังไม่รู้ตัวยังไม่มีปัญญาพอที่จะรู้เขาจึงอยู่กับมันยัง ทนได้ดีไม่ดีอยู่จนตาย อยู่กันดีดีไม่ดีกันได้รับ อวยยศอวยศักดิ์ สูงส่งไปอยู่เป็นพญาครุฑ ลอยเหินลม นอกจากจะเป็นปัทมปรมาบุคคลแล้วยังมาดูถูกผู้ที่เขารู้จัก โลกุตรธรรมอีกด้วย ก็เป็นอวิชชาซับซ้อน หรือเป็นบาปซับซ้อน ให้แก่ตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขาทำสิ่งที่เขา เป็นบาปของเขาเอง แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำบาป อาตมาไม่ได้ใส่ความนะ ไม่ได้ไป หาเรื่องหาราวอะไรว่าเขานะไม่ใช่นะอาตมาพูดความจริงสู่ฟัง นะในโลกที่มันมีเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็ขอสรุปว่า ชาตินี้อาตมาหนัก และเหนื่อย ที่จะนำความเป็นจริงของสัจธรรมพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะโลกุตตรธรรมเข้ามาสถาปนาลงไป หนักหนักมากและเหนื่อย มันเป็นวิบากขั้นของอาตมาจะต้องเผชิญกับสิ่งนี้ จะสู้ได้ไหม อ่า สู้ไม่ได้ก็หมายความว่าคุณไม่สามารถจะ ประกาศโลกุตรธรรมได้เลย แต่อาตมา สบายมาก สามารถจะประกาศโลกุตรธรรมได้อย่างอิสระเลยทุกวันนี้ก็พูดได้สบาย อาตมามีพระไตรปิฎกเป็นหลักฐานอ้างอิงยืนยันเท่านั้นนะมาดิ เปิดพระไตรปิฎกยันเข้า มาซัดอาตมาอาตมาก็เปิดพระไตรปิฎกใส่เข้าเท่านั้นนะ เขาไม่กล้าแย้งหรอกพระไตรปิฎก
ครับผม
นอกจากมีคนดูถูกพระไตรปิฎกด้วยเขามีเหมือนกัน แต่อย่างนั้นไม่ต้องพูดเลยคนพวกนั้นน่ะดึงเลิกเลย ไม่มีอะไรเป็นที่ยึดที่ถือหรอก
ครับผม